มาดูข่าวของวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของพืชกระท่อมครับ
ใบท่อมสิบใบ กับทุเรียนสิบลูกพี่เลือกอะไรครับสมมุติให้เขาเลิกน้ำกระท่อมกับเลิกกับเมียพี่เลือกอะไรกินน้ำกระท่อมกับดูดม้าพี่ว่า อันไหนดีกว่าครับ
ม้าเหรอม้าไหนผมไม่รู้จักไม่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 เอาม้า
คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการดังเล่เด็กที่กินน้ำท่อมควรกินไปดูไปและควรชวนผู้ใหญ่มากินด้วยเอ้ยมาดูด้วยและเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะจุ๊กรูจุ๊กรู สวัสดีครับผมตั้มนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คนกินท่อมนะครับผมนี่นะครับก็เป็นใบท่อมนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับใบท่อมก็มีลักษณะแบบนี้นะครับผม
Okay.
ช่วงนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้กันดีนะครับโดยเฉพาะสายเขียวนะครับผมว่าใบท่อมที่เราแดกแดกเอ้ยใบท่อมที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันนี้นะครับมันก็ไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาก็ได้ปลดล็อกใบท่อมออกจากสารเสพติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายคนนะครับที่หลงไหลในความยันและความดีดของใบท่อมนะครับผมโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้บ้านเรานะครับเรียกได้ว่าแดกใบท่อมกันแทบจะทุกครัวเรือนนะครับผมบางคนแดกเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนก่อนเมียยังแดกอะครับคิดดูดินะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมเราก็จะไปสัมภาษณ์พวกเขาถึงความรู้สึกเวลาที่ได้กินใบท่อมนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรกินแล้วดีดจริงไหมยันจริงหรือเปล่าอาการเหมือนดูดม้าไหมเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พวกเขากันนะครับก่อนไปดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของผมด้วยนะครับไปรับชมกันได้เลยครับผม สวัสดีครับลุงอ่าตอนนี้ผมอยู่กับลุงลุงอะไรครับ
ลุงสวัสดิ์วงศ์สุนทร
ลุงสวัสดิ์นะครับลุงสวัสดิ์ทำอาชีพขับ
รถตุกๆครับ
รถตุ๊กตุ๊กนะครับผมรถตุ๊กตุ๊ก อ่านี่ครับรถตุ๊กตุ๊กแบบนี้นะครับใครที่มาสุราษฎร์นะครับก็สามารถใช้บริการได้นะครับผมลุงสวัสดิ์กินใบท่อมใช่ไหมครับปกติ
ครับกินใบท่อมทุกวัน
กินใบท่อมมากี่ปีแล้วครับลุง
ก็ประมาณสิบปีได้
สิบปีนี้เราคิดว่ามีผลข้างเคียงอะไรกับร่างกายเราบ้างไหมครับ
ก็ไม่เห็นมี
ไม่มีนะครับปกติลุงเคี้ยวแต่ว่าขายใช่ไหมครับปกติ
ปกติ อ่าขายก้านมัน
Okay.
ขายก้านนะครับ
ขายชานขายชาน
ก็คือไม่มีไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับลุง
ใช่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 
แล้วลุงความรู้สึกหลังกินกับตอนกินกับไม่ได้กินนี่คือมันแตกต่างกันเยอะไหมครับ
ไม่ได้กินมันรู้มันรู้สึกอ่อนแอรู้สึกเพลียเพลีย
รู้สึกเพลีย
แต่พอได้กินเข้าไปแล้วมันรู้สึกอ่าชื่นขึ้นมา
สดชื่นนะครับผมเหมือนที่เขาบอกว่ากินแล้วดีดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับลุง
ใช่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 
ก็คือกินแล้วดีดอาการดีดก็คืออาการ อาการกระตุ้นนะครับโดนใบกระท่อมกระตุ้นนะครับ
ใช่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 
ลุงมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่เคี้ยวใบไหมครับ
Okay.
อ๋อเคี้ยวใบก็เวลาเคี้ยวกลืนแต่น้ำ กากอย่าไปกินมัน
ครับ
เพราะมันจะกลายเป็น
ไปอุดตันอุดตันใช่ไหม
อะไรโรคโรคอุดตันอะไรถุง
ตันนะครับ
เออ
แต่ถ้า
เป็นถุงอะไรเขาเรียกถุงอะไร
ถุงท่อมไหมที่เขาเรียกถุงท่อมไหม
เออเป็นโรคถุงท่อมอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับนี่ก็คือคำแนะนำจากลุงลุงอะไรนะครับ
ใช่ใช่ ลุงสวัสดิ์ครับ
ลุงสวัสดิ์นะครับโอเคครับเพื่อตอกย้ำว่าลุงสวัสดิ์เป็นคอท่อมจริงๆครับสมมุติลุงเดินไปนะครับ แล้วลุงไปเจอระหว่างแบงค์พันหนึ่งใบกับใบท่อมหนึ่งใบลุงเลือกเก็บอะไรก่อนครับ
เก็บทั้งคู่เลย
เก็บทั้งคู่นะครับโอเคขอบคุณลุงสวัสดิ์มากครับวันนี้
อ่าเก็บทั้งสองอย่าง ครับผม
ใบท่อมวันละกี่ใบแล้วพี่
วันประมาณสิบใบครับ
สิบใบอยากจะทราบว่าความรู้สึกระหว่างกินกับไม่ได้กินนี้แตกต่างกันเยอะไหมพี่
โอ้พอกินแล้วมันดีดครับมันสู้แดดดีครับถ้าไม่กินแล้วมันไม่ค่อยขยันครับ
ดีนะครับ ถ้าไม่กินก็คือไม่ค่อยขยันนะครับวันหนึ่งพี่วิ่งได้กี่เที่ยวอ๋อถาม
ครับ วันประมาณสามสิบเที่ยวครับ
สามสิบเที่ยวถ้าไม่กินก็ลดเหลือประมาณห้าเที่ยวสิบเที่ยว
ก็ต้องวิ่งให้ได้เท่าเดิมครับพอรายจ่ายเยอะครับ
ครับครับก็คือ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือกินแล้วมันดีดมันยันก็คือ
ใช่ครับมันมันรู้สึกขยันขึ้นครับ
รู้สึกเหมือนมีอะไรไปกระตุ้นกระตุ้นร่างกายของเราใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถามคำถามเพื่อตอกย้ำว่าพี่เป็นสายเขียวจริงๆนะครับ
ครับ
ขอถามคำถามพี่ข้อหนึ่งครับ
ครับ
ระหว่างใบท่อมสิบใบ กับทุเรียนสิบลูกพี่เลือกอะไรครับสมมุติถ้าเขาเลือก
อ่า มันก็ต้องเลือก
คิดนานยังพี่
ก็ต้องเลือกทุเรียนเนี่ยนะครับ
อ๋อทุเลือกทุเรียน
แต่ว่ามันมันต้องใบกระท่อมนั่นแหละเพราะเรามันขานี้ครับ
ใช่ใช่ไหมพี่เลือกใบกระท่อมใช่ไหมครับก็คือพี่เป็นสายเขียวตัวจริง
ครับผมใช่ครับ ครับ
ผู้หลงไหลในความยันตัวจริงนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่วีมากนะครับผมสำหรับให้ความรู้แชร์ประสบการณ์กับเรานะครับ
ครับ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  ครับ ครับ
ขอบคุณมากไม่ทราบว่าคุณน้าอยู่ในวงการสีเขียวนี้นานหรือยังครับ
ก็รู้จักมาตั้งแต่มาอยู่ภาคใต้เลย แต่ว่าตอนกินก็ประมาณเริ่มเริ่มกินก็ ปีสี่เจ็ด
อ๋อ
ปี
น้าน้าไม่ใช่คนใต้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อก็คือคนคนที่ไหนครับภาคภาคไหน
ภาคอีสาน
อ๋อคนภาคอีสานนะครับแต่ว่ามาอยู่ภาคใต้นะครับเหตุผลอะไรครับเอ่อที่มาอยู่ภาคใต้เพราะเพราะใบกระท่อมหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับมามา
อ๋อคิดว่าส่ง
มาทำงาน
ออกมาทำงานนะครับ
ส่วนมากคนอีสานมาทำงาน
ก็คือมาเจอใบกระท่อมที่ภาคใต้ก็คือติดใจแล้วก็ไม่กลับไปอีสานอีกเลยนะครับ
ได้ได้เมียไม่ใช่ได้ใบกระต๊อบ
อ๋อได้เมียติดใจเมียนะครับนึกว่าติดใจใบกระท่อมนะครับติดใจเมียก็เลยไม่กลับไปอ๋อโอเคข้าวสารหนึ่งกระสอบกับท่อมหนึ่งกระสอบคุณน้าจะเลือกอย่างไหนครับ
ใช่ เรื่องข้าวสาร
เลือกข้าวสารนะครับข้าวสารกระสอบแค่นี้ กับท่อมกระสอบแค่นี้เลือกเลือกอะไรให้ตอบใหม่
โอ้ มันต้องอยู่ที่ที่แต่ตอนเลือกแต่ตอนนี้เอาต้อม
เอาท่อมก่อนเอาเปลี่ยนใจนะครับตอนนี้เลือกท่อมแล้วนะครับเมื่อกี้เลือกข้าวสารนะครับตอนนี้เลือกท่อมแล้วนะครับ
ตอนนี้มันไม่ได้อดข้าวไง
โอเคตอนนี้ก็ท่อมนะครับท่อมอ๋อคุณนะมีมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่กินท่อมบ้างไหมครับแนะนำการการเคี้ยวกันอะไรก็คือต้องคายต้องอะไรใช่ไหมครับอย่าไปกลืนใบอย่าไปกลืนก้านมันใช่ไหมครับ
ใช่แต่มันขี้ไม่ออก
เดี๋ยวขี้ไม่ออกนะครับคุณน้าบอกว่าเดี๋ยวขี้ไม่ออกนะครับ
ถ้ากลืนมัน ถ่ายขับถ่ายลำบาก
อ๋อโอเคโอเค
มันจะทำให้ท้องผูก
โอเคครับปกติพี่กินน้ำใช่ไหมครับกินเป็นน้ำใช่ไหมครับ
ครับผมนี่กินน้ำอย่างเดียวเลย ใบนี้จะไม่กินเลย
น้ำอย่างเดียวนะครับใบไม่กินนะครับ
กินน้ำอย่างเดียวนี่สายน้ำสายน้ำ
ก็คือความรู้สึกกินน้ำกินน้ำกับกินใบนี้มันแตกต่างกันเยอะไหมพี่
แตกต่างกันครับ เพราะว่ากินน้ำเนี่ย มันดีดมันยันกว่า
แรงกว่านะ
เคี้ยวใบมันมันไม่ได้แรงอ่ะ
ไม่ได้แรง
มันไม่เหมือนกินน้ำกินน้ำนี่มันได้รสชาติได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วพี่ผสมกับอะไรบ้างครับ
ของผมอะ โค้ก
ไม่ไม่คือผสมกับหม้อหรือว่าผสมกับกระติกหรือว่ากับกะละมังอะไร
โอ้ผมผสมกับถังเนื้อสองร้อยลิตรของผมแค่วันวันหนึ่ง
อ๋อกิน ก็คือกินทั้งหมู่บ้านเลยนะพี่
หมู่บ้านวันหนึ่งเราต้มทะใบบัวนะเราจะไม่ต้มเล็กๆไม่ ใบกระท่อมนี่ประมาณหนึ่งกระสอบอะหรือว่าสิบโลต้มครั้งหนึ่ง
ก็คือต้มครั้งหนึ่งก็คือโค่นมาตั้งต้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ทั้งรากทั้งใบทั้งกิ่งเราใส่หมด ต้ม
ก็คือ
พอได้ที่เราก็มากองเสร็จก็ใส่ถังสองร้อยลิตรอะครับนะวัน
คือต้มทีนึงก็กินได้ทั้งเดือนกินได้ทั้งทั้งหมู่บ้าน
ครับ ครับ
โอเค
ส่วนส่วนผสมโค้กนี่ก็สั่งมาเป็นรถเลย
แล้วก็ส่วนผสม ส่วนผสมก็ใส่โค้ก
โค้กนี่เอามาไม่ใช่ซื้อทีนู้นนะไม่ได้
ใส่
ต้องมาทีหนึ่งนะครึ่งรถอ่ะเห็นไหมครึ่งรถโค้กเขาที่ว่าเขาสั่ง
สั่งมาไว้เลยทีละครึ่งส่วนน้ำหวานนี่ก็ที่ผสมเนี่ยสั่งมาเลยเป็นโลนโลนสิบลิตร
สมมติเมียให้เลือกระหว่าง เลิกนำ้กระท่อมกับเลิกกับเมียพี่เลือกอะไรครับ
โอ้โหคุณยังจะกล้าถามผมอยู่เนาะผมก็ต้องเลือกนำ้กระท่อมสิครับ
โอเคก็อีกข้อนึงพี่อยากถามว่าระหว่างกินนำ้กระท่อมกับดูดม้าพี่ว่า อันไหนดีกว่าครับ
มาเหรอมาไหนผมไม่รู้จักไม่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 เอามาผมไม่เอาไม่ไม่
พี่ อ๋อพี่ไปไหนแล้ว
มาอะไรคุณโอถามอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้จัก
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกตอนนี้นิดนึงครับพี่ว่ามันจั๊กจี้ไหมครับหรือว่าเจ็บหรือว่ายังไงครับพี่
ก็เจ็บอยู่บ้างเบาๆเข็มกับเนื้อเนาะ
อ๋อ
เออก็ได้อยู่ได้อยู่ยังทนไหวอยู่ใช่
ก็ได้อยู่นะ ช่างกินท่อมไหมช่าง
ฮะ
ช่างกินท่อมไหมครับ
อาจจะเหลือแล้วครับ
ค่าบริการใช่ไหมพี่คิดคิดยังไงครับ
ท่อมสักสองหม้อกำลังดีครับ
อ๋อนี่สามารถจ่ายเป็นท่อมได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่
สามารถจ่ายเป็นท่อมได้เลยนะครับใครที่สนใจสักกับพี่เขานะครับติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างพี่
อ่าทาง Facebook นะฮะ อีอีซี
เดี๋ยวจะทิ้งเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ
อ่าอี อี ซี Heart นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งเดี๋ยวจะทิ้ง
ตัวติดต่อ
Facebook ของพี่เขาไปให้นะอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปแล้วนะครับ ครับและนี่ก็คือความรู้สึกของคนที่บริโภคใบกระท่อมนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงทุกคนที่กินใบท่อมนะครับต่อให้ใบท่อมจะถูกกฎหมายแล้วก็ตามนะครับก็อยากฝากให้ทุกคนกินใบท่อมอย่างมีสตินะครับสำหรับคนที่เคี้ยวใบนะครับถ้าไปเด็ดจากต้นคนอื่นก็ขอให้เด็ดดีๆนะครับอย่าเที่ยวไปหักกิ่งอย่าเที่ยวไปปีนต้นเดี๋ยวต้นมันจะหักเดี๋ยวของเขาจะตายได้นะครับคนที่กินน้ำนะครับถ้ากินกับเพื่อนหลายๆคนนะครับก็ระวังเรื่องโควิดไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนออกตังค์บ้างนะครับไม่ใช่กินอย่างเดียวตังค์ไม่ออกแล้วมาบอกว่าขมอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมแล้วก็อย่าไปเที่ยวผสมกับนู่นนี่นั่นที่มันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็คลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันต่อนะครับโปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ